ขอต้อนรับกลับสู่ Raccoon City เมืองแห่งผีชีวะ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาเปิดประวัติกว่าที่จะมาเป็น Resident Evil ฉบับภาพยนตร์นั้น ต้นกำเนิดของ Resident Evil เป็นมาอย่างไรกัน
POP cultJOR.
ถึงแม้ Resident Evil จะเป็นวิดีโอเกมสุดฮิตและถูกนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ รู้กันไหมครับว่าต้นกำเนิดของมันก็มาจากการเป็นภาพยนตร์มาก่อน เพราะในปี 1989 มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งได้ออกฉายในญี่ปุ่น และกลายเป็นต้นกำเนิดของวิดีโอเกม Resident Evil นั่นก็คือ Sweet Home ผลงานกำกับของคิโยชิ คุโรซาวะว่าโดยเรื่องราวของกลุ่มทีมงานทีวีโชว์ที่เข้าไปถ่ายทำในคฤหาสน์ผีสิง เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงของคฤหาสน์หลังนี้ว่า ผีมีจริงหรือไม่ แต่ปรากฏสิ่งที่พวกเขาพบเจอมันมีอะไรซ่อนอยู่ไว้มากกว่าที่พวกเขาคิด และมันเกี่ยวยังไงกับวิดีโอเกมล่ะ เพราะว่า Sweet Home ครับ ได้ถูกดัดแปลงเป็นวิดีโอเกมลงเครื่อง Famicom ของ Nintendo โดยผู้พัฒนาอย่าง Capcom มอบหมายให้คุณโทคุโร่ ฟูจิวาระมากำกับ ซึ่งวิดีโอเกมจะดัดแปลงเนื้อหาภาพยนตร์ด้วยรูปแบบภาพ 8 บิต เป็น JRPG กึ่งสยองขวัญ ที่ผู้เล่นต้องเดินสำรวจผ่านพวกผีต่างๆ ที่คอยมาเล่นงานผู้เล่นตามมุมห้อง ผู้เล่นจะพาสมาชิกทีมงานถ่ายทำเอาตัวรอดจากคฤหาสน์ซึ่งวิดีโอเกมนี้จะสามารถเล่นจบได้ถึง 5 รูปแบบด้วยกัน วิดีโอเกมได้รับความนิยมมากในญี่ปุ่น แต่มันกลับไม่เคยถูกไปนำจัดจำหน่ายในประเทศตะวันตก เพราะความรุนแรงของวิดีโอเกมที่ไม่ผ่านเซ็นเซอร์ของ Nintendo จนในปี 1993 ทาง Capcom มีความสนใจอยากนำ Sweet Home มารีเมคใหม่เพื่อไปขายฝั่งตะวันตกด้วย โดยคุณฟูจิวาระผู้กำกับเกมต้นฉบับได้มอบหมายให้ชินจิ มิคามิมาเป็นผู้กำกับฉบับรีเมค แต่มันก็มาสะดุดครับ ตรงที่ Capcom ได้เสียสิทธิ์ในการใช้ลิขสิทธิ์จากภาพยนตร์ Sweet Home ไป พวกเขาจึงต้องปรับแผนใหม่จากความตั้งใจเดิมที่จะรีเมค Sweet Home ให้กลายเป็นเนื้อหาใหม่ที่พวกเขาคิดขึ้นมา ในตอนแรกวิดีโอเกมตั้งใจจะลงในเครื่อง Super Famicom และพวกเขาก็พัฒนาไปได้ระยะหนึ่งแล้ว แต่การมาของเครื่องเล่น PlayStation ทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจนำมันมาพัฒนาในเครื่องเกมรุ่นใหม่ที่กราฟิกยกระดับกว่าแทน โปรเจกต์ Sweet Home Remake จึงกลายมาเป็น Biohazard ชื่อในญี่ปุ่น หรือ Resident Evil ในชื่อตะวันตก เกมใช้วัตถุดิบจาก Sweet Home มาดัดแปลง จากการสู้ภูตผีก็มาเป็นมนุษย์กินคนซอมบี้ โดยมี setting ที่อยู่ในคฤหาสน์เช่นเดิม ผู้เล่นจะสวมบทบาทเป็นหนึ่งในสมาชิกตำรวจหน่วยพิเศษสตาร์ ที่มาสำรวจสเปนเซอร์แมนชั่นบนเทือกเขาอาร์คเลย์ซึ่งตั้งอยู่ในชายเมืองของ Raccoon City หลังจากเกิดรายงานความผิดปกติของพื้นที่ดังกล่าว เริ่มพบเห็นซากศพมนุษย์ หรือมีคนหายตัวไปในรอบบริเวณนั้น หน่วยพิเศษของกรมตำรวจ Raccoon City ที่เรียกสั้นๆว่า Star ได้ส่งทีมบราโวลงไปสำรวจและก็ขาดการติดต่อไป จนทีมที่2อัลฟาถูกส่งมาช่วยเหลือและสืบสวนคฤหาสน์นี้ พวกเขาก็ได้ค้นพบว่าคฤหาสน์คือห้องวิจัยของบริษัทอัมเบลล่าที่ได้สร้างไวรัสให้คนนั้นกลายเป็นซอมบี้ เกมก็จะให้เราเลือกได้ครับว่าจะบังคับเป็น Chris Redfield หรือ Jill Valentine โดยมีเนื้อเรื่องสองฝั่งที่ต่างกันออกไป ซึ่งรูปแบบเกม RPG ของ Sweet Home ก็ได้ถูกปรับให้เป็นแอคชั่นเอาตัวรอดด้วยกระสุนที่จำกัด บรรยากาศของเกมก็ออกแบบโดยยึดความวังเวง โดดเดี่ยว ให้ผู้เล่นอึดอัดและหายใจไม่ทั่วท้อง หรือแม้กระทั่งการเปิดประตูแต่ละบานก็เป็นฉากที่ทำให้ผู้เล่นต้องคอยลุ้นว่าในห้องต่อไปจะมีอะไรมาดักรอพวกเขาอยู่ การออกแบบบรรยากาศของเกมรวมถึงเนื้อเรื่อง คุณชินจิมิคามิได้ใช้เวลาถึง 6 เดือนด้วยกันทำด้วยตัวคนเดียว ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่เอาต้นแบบเกม Sweet Home มาดัดแปลงนะครับ เขายังดึงเอาภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องมาเป็นแรงบันดาลใจ อย่างเช่นคฤหาสน์ของสเปนเซอร์ก็อิงมาจากโรงแรมโอเวอร์ลุกจากภาพยนตร์ The Shining การใช้ซอมบี้ก็ได้ไอเดียจากภาพยนตร์ซอมบี้ในปี 1979 รวมไปถึงใช้แรงบันดาลใจของหนังจอร์จ เอโรเมโรบิดาซอมบี้จากหนังตระกูล The Living Dead และเกมก็เปลี่ยนมุมมองบุคคลที่ 1 ครับ ที่ใช้ใน Sweet Home มาเป็นมุมมองแบบกล้องวงจรปิด ที่เขาได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Alone in the Dark นั่นจึงส่งผลให้เกม Resident Evil ในปี 1996 กลายเป็นวิดีโอเกม Survival Horror ที่ขายทะลุหลักล้านก๊อปปี้ในเวลาอันรวดเร็ว และไม่ใช่เพียงแค่ความสยองที่ได้รับการพูดถึงจากในเกมเพียงเท่านั้น แต่ความเกรด B ของ cutscene ในฉากเปิดของเรื่องคำพูดติดตลกในสถานการณ์ชวนหลอนอย่างเช่น จิลแซนด์วิช
That was too close. You were almost a Jill sandwich.
อิชี่แทสตี้ Master of Unlocking
Jill, here's a lockpick. It might be handy if you, the master of unlocking,
หรือในตอนจบที่ตัวเอกต้องเอาปืน Rocket Launcher มาปราบบอส ก็ดันกลายเป็นเอกลักษณ์ของเกมซีรีส์นี้ไปเลย เมื่อวิดีโอเกมประสบความสำเร็จปลุกกระแสซอมบี้ให้กลับมา ไม่ใช่เพียงแค่ในวิดีโอเกมเท่านั้นนะครับ แต่เกมนี้ยังส่งผลไปยังแวดวงภาพยนตร์อีกด้วย เพราะคุณจอร์จ เอโรเมโรบิดาซอมบี้ถึงกับชื่นชมว่า การมาของ Resident Evil ทำให้กระแสซอมบี้กลับมานิยมอีกครั้ง หรืออย่างอเล็กซ์ การ์แลนด์ยังบอกว่าถ้าไม่ได้ Resident Evil เขาคงไม่อาจเขียนบท 28 Days Later ออกมาได้ เมื่อเกมฮิตแบบนี้ภาคต่อก็ต้องมาแล้วสิครับผม แคปคอมไม่รอช้าอนุมัติการสร้างอย่างรวดเร็ว และคราวนี้ความเป็นภาพยนตร์กับวิดีโอเกมมันได้ถูกจูนเข้ามาหากันให้ชัดยิ่งขึ้น ชินจิ มิคามิได้ย้ายตำแหน่งผู้กำกับไปเป็นผู้อำนวยการสร้าง และให้คุณฮิเดกิ คามิยะมาดูแลโปรเจกต์แทน โดยเนื้อหาในเกมจะหลังจากภาคแรก 2 เดือน และย้ายสถานที่มาอยู่ในเมือง Raccoon City ที่สถานีตำรวจ RPD หลังจากที่เมืองนั้นเต็มไปด้วยซอมบี้จากการระบาดของไวรัส โดยสามารถเลือกเล่นตัวละคร Leon S. Kennedy ตำรวจหนุ่มที่เพิ่งมาทำงานวันแรก หรือเอลซ่าวอลเกอร์นักแข่งรถสาวคนดังในเมือง โดยเนื้อหาของทั้งสองคนจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน แต่จะไม่ได้มาพบกันครับ ซึ่งโทนของภาค 2 ได้รับแรงบันดาลใจหนักๆ จากหนังซอมบี้ Dawn of the Dead ของจอร์จ เอโรเมโรที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้า เมื่อการพัฒนาเสร็จสิ้นไปแล้ว 60-80% โปรเจกต์นี้ก็ถูกรื้อสั่งทำใหม่หมด เพราะชินจิ มิคามิเห็นว่าเกมยังไม่ได้คุณภาพมากพอ และมันมีความใส่แอคชั่นเพิ่มเข้าไปจนแอบน่าเบื่อ Resident Evil 2 จึงสร้างใหม่ และเปลี่ยนตัวละครเอลซ่าวอลเกอร์ให้กลายเป็น Claire Redfield น้องสาวของ Chris Redfield ในภาคแรก เพื่อให้เนื้อหานั้นมีจุดเชื่อมกับภาคแรกหน่อย แถมใส่ระบบ zapping ที่เมื่อการกระทำฝั่งหนึ่งจะส่งผลยังอีกฝั่งหนึ่ง โดยพวกเขาก็ได้แรงบันดาลใจโหมดนี้จากภาพยนตร์ Back to the Future 2 ที่เหตุการณ์ในอดีตนั้นจะส่งผลถึงอนาคต ตัวเกมยังรักษาสมดุลระหว่างแอคชั่นและความสยองให้เท่าๆกัน ซึ่งเมื่อจำหน่ายในปี 1998 Resident Evil 2 กลายเป็นวิดีโอเกมที่มียอดขายเร็วที่สุดในอเมริกา และสร้างความโด่งดังในซีรีส์เป็นกอบเป็นกำอีก แคปคอมจึงเร่งออกภาคต่ออย่าง Resident Evil 3 ซึ่งเป็นเหตุการณ์คืนเดียวกับภาค 2 แต่เป็นมุมมองของ Jill Valentine และภาคต่อแยกของ Claire Redfield ที่เธอต้องไปตามหาคริสที่เกาะสำนักงานอัมเบลล่าจนเธอได้พบกับตระกูลแอสฟอร์ด ในเมื่อเกมประสบความสำเร็จมันก็เริ่มเกิดไอเดียในการอยากสร้าง Resident Evil เป็นภาพยนตร์จริงๆเสียที ค่ายหนังคอนสแตนทีนฟิล์มได้คว้าลิขสิทธิ์ในการทำภาพยนตร์ Resident Evil และมอบหมายให้อลัน บี แม็กเอลลอยมาเขียนบท แต่พวกเขาไม่ประทับใจกับบทเท่าไหร่นัก จึงบอกปัดไป จนพวกเขานึกมาได้ว่าในช่วงโปรโมท Resident Evil 2 ทางแคปคอมได้ว่าจ้างจอร์จ เอ โรเมโรบิดาแห่งหนังซอมบี้มาถ่ายทำโฆษณาหนังสั้น เพื่อโปรโมทเกมโดยเฉพาะ และออกฉายในช่องญี่ปุ่น และมันก็น่าสนใจพอสมควรว่าทำไมเราไม่เอาบิดาซอมบี้มาทำหนัง Resident Evil เองเสียล่ะ จึงว่าจ้างลุงโรเมโรมากำกับและเขียนบท Resident Evil ครับ ผู้กำกับโรเมโรจึงใช้เวลานั่งเล่นเกมนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ และบันทึกเป็นวิดีโอเพื่อที่เขาจะเขียนบทภาพยนตร์ไปด้วย โครงสร้างของหนังของเขาจะยึดตามแบบของ Resident Evil ภาคแรก ซึ่งเมื่อเขียนเรื่องเสร็จใน draft ที่ 6 ทางคอนสแตนทีนเห็นว่ามันดูดีมาก แต่หากอนุมัติให้สร้าง หนังอาจจะได้เรท NC-17 หรือความรุนแรงสูงสุดที่ผู้มีอายุ 17 ปีขึ้นไปถึงสามารถซื้อตั๋วมาชมได้ สุดท้ายโปรเจกต์ในฝันที่ใครหลาย ๆ คนอยากชมก็ไม่เกิดขึ้น เพราะบทถูกปัดและโรเมโรก็ถอนตัว ระหว่างนี้การพัฒนาโปรเจกต์ภาพยนตร์ก็มีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลาย ๆ ครั้งมีการเปลี่ยนแปลงตัวละคร Jill Valentine ให้ต่างกันออกไปทำให้ทางแคปคอมกังวลว่าเมื่อหนังถูกสร้างและออกฉาย มันอาจกระทบต่อยอดขายของเกมทำให้คอนสแตนทีนฟิล์มไม่อยากพัฒนาหนังให้เหมือนเกมอีกต่อไป พวกเขาว่าจ้างเจมี่แบงค์จาก Urban Legend มากำกับ แต่ก็ถอนตัวอีกจนค่ายหนังเริ่มจะถอดใจและอยากจะคืนสิทธิ์ Resident Evil ไปซะ จนกระทั่งการมาของ Paul W.S. Anderson ผู้กำกับ Mortal Kombat ที่เขานั้นบอกว่าได้นั่งเล่นเกม Resident Evil และเห็นศักยภาพที่จะมาเป็นหนังได้ จึงได้เขียนบทภาพยนตร์ที่ได้ไอเดียจากเกมออกมาในชื่อ Undead โดยแทบจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อหาใน Resident Evil เลยด้วยซ้ำ พูดถึงไวรัสระบาดในห้องแลบ และใช้วัตถุดิบจากนิทาน Alice in Wonderland มาใส่ แต่มันก็ประทับใจคอนสแตนทีนฟิล์มครับ จนอนุมัติให้เขาสร้างหนัง และนำแสดงโดย MILLA JOVOVICH เมื่อหนังออกมาในปี 2002 ก็เป็นอย่างที่เห็นครับว่า Resident Evil ภาพยนตร์ที่ผ่านมา มันไม่ได้เดินตามรอยเนื้อเรื่องวิดีโอเกมเท่าไหร่ แค่หยิบชื่อและวัตถุดิบบางส่วนจากเกมมาบิด ให้ออกมาแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อม เวอร์วังอลังการตูมตาม หรือแม้กระทั่งต่อยมวยก็มีครับ และยิ่งออกมากภาคขึ้นเรื่อยๆ ก็ยิ่งเหมือนพาแฟรนไชส์หนังเรื่องนี้ขึ้นเรือไททานิกออกทะเลไปขั้วโลกเหนือขึ้นทุกที จนกระทั่งในปี 2017 Resident Evil ฉบับของ Paul W.S. Anderson ที่เดินทางมาถึง 6 ภาคก็ถึงจุดจบลง การเดินทางของ Resident Evil ฉบับใหม่ก็ได้กำเนิดขึ้น หลังจาก Resident Evil The Final Chapter ออกฉาย ทาง Constantin Film ก็ประกาศเลยว่า พวกเขากำลัง reboot ภาพยนตร์ Resident Evil ที่คราวนี้อยากจะซื่อตรงต่อวิดีโอเกมให้มากกว่าเดิม และมันก็น่าสนใจเอามากๆครับ ในตอนที่เจมส์วานผู้กำกับหนังผีสยองขวัญอย่าง Conjuring สนใจอยากเป็นคนปัดฝุ่น Resident Evil ด้วยตัวเขาเอง เขาจึงได้เชิญชวนคุณเกรก รุสโซมาร่วมเขียนบทซึ่งทั้งสองนั้นตั้งใจอยากนำเสนอความรุนแรงอันน่าสะพรึงกลัว และความโดดเดี่ยวไว้ในภาพยนตร์ โดยดึงแบบฉบับ Resident Evil ภาคที่ 7 ที่เพิ่งวางจำหน่ายนั้นมาเป็นต้นแบบ แต่ทาง Constantin Film ด้านสนใจอยากทำหนัง Resident Evil ที่มีการเล่าเนื้อหาใช้เรื่องย้อนเวลาไปไปมามาเหมือนระบบ zapping ในเกม Resident Evil 2 ซึ่งนั่นทำให้ทางคุณเจมส์วานและเกรกลูโซขอถอนตัวจากโปรเจกต์นี้ไปครับ น่าเสียดายจริงๆ จนการมาของโจฮันเนสโรเบิร์ตที่นำเสนอบทของเขาในรูปแบบขมวดเนื้อหา Resident Evil 1 และ 2 มาไว้ในเรื่องเดียว โดยอิงจากฉบับรีเมคของวิดีโอเกมทั้งสอง ก็ช่างตรงใจกับค่ายหนังเหลือเกินครับ จึงอนุมัติให้สร้าง โดยคุณโรเบิร์ตบอกว่าเขาอยากพาคนดูนั้นย้อนกลับไปยังสองภาคแรก และสร้างประสบการณ์ระทึกขวัญในแบบที่เขาพบเจอ ในตอนที่เล่นเกมครั้งแรก รวมถึงอยากใส่องค์ประกอบจากภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ เข้ามา ทั้ง The Exorcist Don't Look Now และ The Shining พร้อมกันนั้นอยากสะท้อนความเหงาของเมือง Raccoon City ให้เหมือนกับในภาพยนตร์ The Deer Hunter ซึ่งการออกแบบฉากสำคัญสำคัญในเกม อย่างสถานีตำรวจ หรือคฤหาสน์สเปนเซอร์ ทาง Capcom ยังได้ส่งบลูพินสถานที่แม่แบบจากฉบับวิดีโอเกม ไปให้ทีมงานสร้างเพื่อให้ซื่อตรงกับเกมมากที่สุด ซึ่งนั่นเองทำให้ภาพยนตร์นี้จะมีตัวละครจากวิดีโอเกมทั้งสองภาคมารวมไว้ในภาคเดียว ประกอบด้วย Claire Redfield น้องสาวของ Chris Redfield จะเป็นตัวละครดำเนินเรื่องหลักนำแสดงโดย Kaya Scodelario Leon S. Kennedy นายตำรวจมือใหม่ นำแสดงโดย Avan Jogia Chris Redfield นำแสดงโดย Robbie Amell Jill Valentine นำแสดงโดย Hannah John-Kamen Albert Wesker นำแสดงโดย Tom Hopper ทางด้านมอนสเตอร์ในเรื่องก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตา ทั้งซอมบี้มนุษย์กินคนที่เป็นเอกลักษณ์ของเรื่อง Licker สัตว์ประหลาดเลื้อยคลานจาก Resident Evil 2 G Tyrant หรือวิลเลียมเบอร์กิน นักวิทยาศาสตร์จากอัมเบลล่าที่กลายร่างเป็นปีศาจยักษ์ รวมถึงริซ่าเทรเวอร์ ลูกสาวของผู้ออกแบบคฤหาสน์สเปนเซอร์ ที่ถูกจับตัวไปทดลองจนกลายเป็นปีศาจอมตะ ซึ่งเธอนั้นถูกเพิ่มเข้ามาใน Resident Evil ฉบับรีเมคโดยเฉพาะ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ ที่ต้องรอให้แฟนๆ ไปพิสูจน์กันในโรงภาพยนตร์ครับ ว่า Resident Evil ฉบับรีบูตที่กึ่งเคารพต้นฉบับเกม จะสอบผ่านหรือไม่ ถ้าไปดูมาแล้วก็อย่าลืมมาให้คะแนนเล่าให้ฟังกันในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับผม อยากจะให้เราเจาะข้อมูลของภาพยนตร์เรื่องไหนใน POP cultJOR คลิปหน้า ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับคลิปใหม่ๆของทาง Major Group ได้ทันที และพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ